พวกนั้นเอาเงินแค่ยี่สิบเหรียญกับนาฬิกาเก่าๆไปอย่างนั้นเหรอ คุณแมนเซลคุณได้ฟาดหัวพวกมันไปหรือเปล่า
ไม่
พ่อน่าจะเล่นงานมัน
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนมีเรื่องตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอพวกนั้นมันน่าจะลองมาบ้านฉันบ้างนะจะได้เจอนี่นี่นี่ ทำไมนายไม่จัดการพวกมันให้เละซะเลยล่ะ
ก็แค่ไม่อยากทำให้เรื่องมันบานปลาย
อย่างนั้นเหรอแล้วเป็นยังไงต่อล่ะ เป็นอะไรไหมดูสีหน้าไม่ค่อยจะดีเลยนะ
ฉันมีตัวตนที่สงบเงียบมานาน อยากแสดงตัวตนออกมามาก
ยังจะอยู่เสนอหน้าเหรอว่าไอ้แก่เอ้ย
ใช่
ฉันจะอัดพวกแกให้เละ
ฮ่าฮ่าฮ่าตลกโอ้
เฮ้ย
โอ้
วันนี้เจอแต่เรื่องโคตรบ้า
ฉันพอจะดูออกนะ
ตลอดเวลาสิบสองปี ฉันทำงานให้กับพวกตัวร้าย ทุกคนไปหลบในห้องใต้ดิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ห้ามใครโทรเรียกตำรวจ คนในวงการเคยเรียกฉันว่าผู้ตรวจสอบ เป็นคนที่ไม่มีใครอยากเจอมากที่สุด เพราะนั่นแปลว่าชะตาใกล้ขาดแล้ว แต่ก็วางมือเพื่อออกมาสร้างครอบครัว เฮ้เฮ้รอด้วย บ้าจริง ฉันคงจะตรวจสอบเยอะไปหน่อยละมั้ง
ตอนที่นายลาออกไป นายยังเหลือหนี้ที่ยังไม่ได้ใช้คืนนะแล้วนายใหญ่ก็รู้เรื่องแล้วที่นายกลับมาเนี่ย
พวกนั้นมาเล่นงานครอบครัวฉัน
เขาเอาสร้อยข้อมือแมวเหมียวหนูไป
ซึ่งฉันยอมพวกเวรนั้นไม่ได้หรอกนะ เอาสร้อยแมวเหมียวคืนมาเดี๋ยวนี้ไอ้เวรไอ้ระยำไว้
เละตุ้มเป๊ะเลยพ่อ
คนอื่นยิ่งกว่านี้อีกลูก
คุณเป็นใครกันแน่
ผมเหรอ แค่คนธรรมดา
คนธรรมดานรกเรียกพี่